โอ้ยแล้ว
เธอมาทำให้ใจฉันสั่น
โอ้ย
เธอมาทำให้ใจฉันคิดไป
อีหลีบ่เฮ็ดอีหลีบ่
ไกล
ไปทำขึ้นหรือเอาให้มันเล็กลง
อยากจะบอกให้เธอลดหน่อย
อีเจออก
ลดลดความน่ารักลงมานิดนึง
ไปทำให้มันใหญ่ขึ้นหรือไปทำให้มันเล็กลง
เธอรู้ไหมว่าใจฉัน
หรือทำให้มันใหญ่ขึ้น
มันเจียนละลาย
บอก
แค่เธอนั้นส่งยิ้มมาแค่แทบบ้าตาย
ได้ อะไร เป็นไงบ้าง
โอ้โอ้โอ้ยแปะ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 
เออนี่ก็ไลฟ์อยู่เป็นไงบ้างไงเจสิงเป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
อย่ามาทำน่ารักตรง นี้ มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอทีไร
ฮัลโหล เออ เออเขาไม่เคยมีเงาไม่มีฟงมีกิ๊กอะไรหรอก
เป็นฉันกระวนกระวายทุกทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอ แล้วให้หมดแล้วตอนนี้มา